สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวสร้างอาชีพโดยครูพีระวิทย์ค่ะ วันนี้เราจะพาทำเมนูมะขามแก้วสี่รสค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบแรกมะขามเปียกสับละเอียดค่ะ สำหรับเทคนิคในการสับมะขามเปียกให้ละเอียดนะคะ เราจะใช้เทคนิคโดยการชุบน้ำที่คมมีดนิดหน่อยก่อนที่จะนำไปสับมะขามค่ะ จะทำให้ไม่เหนียวติดกับคมมีดแล้วก็สับได้ง่ายขึ้นค่ะ และเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นในการปั่นมะขามเปียกนะคะ เพราะจะทำให้มะขามเปียกติดกับเครื่องปั่นจนทำให้เครื่องปั่นพังได้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปกล้วยน้ำว้าสุกงอมบดละเอียดค่ะ ต่อไปเป็นเกลือป่น 4 ช้อนโต๊ะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 600 กรัม น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะนำมะขามเปียกที่สับแล้วไปใส่ลงในกระทะค่ะ เติมกล้วยบดลงไปขยำให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วขยำให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะคะ เราทำเพียงแค่ผสมส่วนผสมต่างๆอยู่ในกระทะเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้ตั้งที่เตาแก๊สนะคะ เมื่อเราขยำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งเตาค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยววัตถุดิบนะคะ ในการเคี่ยววัตถุดิบนะคะ เราจะใช้ไม้พายที่เป็นไม้ค่ะ ในการกวนส่วนผสมค่ะ ในการกวนมะขามนะคะ เราจะกวนให้เป็นวงกลมตรงกลางนะคะ เราจะไม่กวนขึ้นมาที่ขอบกระทะด้านข้างเป็นวงกว้างนะคะ ในการกวนมะขามนี้เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่ามะขามจะเหนียวหนืดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยค่ะ ในการกวนมะขามเราก็จะต้องกวนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นด้านล่างก็จะไหม้ได้ค่ะ เมื่อเรากวนมะขามมาสักพักแล้วนะคะ เมื่อมะขามกวนเราเริ่มหนืดแล้วเราให้เราลดไฟลงค่ะ ลดไฟลงให้เหลือประมาณไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เมื่อมะขามของเราเริ่มเหนียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือน้ำเย็นจัดหรือว่าน้ำใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ซึ่งเราจะใช้น้ำเย็นจัดนี้นะคะ มาช่วยทดสอบว่าตัวมะขามกวนของเราได้หรือยังค่ะ โดยการทดสอบเราจะนำมะขามกวนของเรานะคะ หยดลงในน้ำเย็นจัดหรือน้ำผสมน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็เอามือกดมะขามให้เป็นแผ่นแบนๆค่ะ แล้วก็จับขึ้นมาดูว่าเป็นแผ่นแข็งดีหรือยัง ถ้าเป็นแผ่นแข็งดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ให้หยุดกวนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ กวนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือน้ำตาลทรายเราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกเราจะใส่ในถาดแล้วเกลี่ยในถาดให้ทั่ว ซึ่งส่วนนี้เราจะใช้สำหรับในการปั้นค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเราจะใส่ในชามผสมเพื่อใช้สำหรับคลุกมะขามที่ปั้นเป็นก้อนแล้วค่ะ หลังจากที่กวนมะขามเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะตักมะขามที่กวนเสร็จแล้วนำมาใส่ลงบนถาดที่มีน้ำตาลทรายอยู่ค่ะ จากนั้นเราจะเอาน้ำตาลทรายโรยด้านบนของมะขามกวนค่ะ แล้วทำการยืดมะขามให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็แบ่งเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะนำมาปั้นเป็นก้อนตามต้องการค่ะ ในการปั้นมะขามกวนนะคะ เราจะทำตอนที่ยังอุ่นๆอยู่นะคะ เราจะไม่รอให้เย็นแล้วค่อยปั้นนะคะ ถ้าอยากให้มะขามกวนของเราปั้นง่ายขึ้นก็ให้เด็ดเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยนำมาปั้นค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ควรระวังเวลาปั้นมะขามกวนนะคะ อย่าให้ตัวมะขามกวนคลุกกับน้ำตาลทรายมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้น้ำตาลทรายค่ะ เข้าไปแทรกอยู่ในระหว่างเนื้อมะขามกวนของเราค่ะ แล้วทำให้ปั้นเป็นก้อนยากค่ะ พร้อมน้ำตาลทรายในส่วนแรกนี้นะคะ เราก็คือใช้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวมะขามกวนของเราติดมือเวลาเราปั้นค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าตอนที่เราปั้นเราต้องใช้มะขามกวนตอนที่ยังร้อนหรือยังอุ่นๆอยู่ จะทำให้การปั้นง่ายขึ้นเท่านั้นค่ะ และเมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะนำไปคลุกกับน้ำตาลส่วนที่2ค่ะ เมื่อเราปั้นเป็นก้อนตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะนำมาคลุกกับน้ำตาลทรายส่วนที่2ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเคาะเอาน้ำตาลส่วนเกินออกไปค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ได้แล้วค่ะ มะขามแก้วสี่รสของเราพร้อมรับประทานแล้วค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ